นั่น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  ตัวบ่ใหญ่ดอกครับ สูสีกับเมื่อวานนี้ครับนั่นน่ะจูดกูดเลยพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ พบกับทีมงานสามพันคือเก่าครับ ไม้เก่าแล้วครับพี่น้อง ไม้ที่เมื่อวานนะครับที่ ได้ตัวเดียวนะครับ มันต้องมีอีกตัวแหละครับพี่น้อง นี่ครับมื้อนี้ก็มากับ พันอยู่ครับนี่
สวัสดีครับฝากเนี่ยฝากตัวไว้ด้วยครับ
ครับอาจารย์ดิวครับโอ้โหสุดยอดครับ พามาติวครับผม ครับ ดุนไปน้ำกันครับผม ว่าสิเป็นยังไงเนาะ อืม เออ อีอยู่นี่ดิใส่บวกหมดเนาะพี่น้องอะ คือมีหมาอยู่ไหม อืม อ๋อ ผมลืมครับ หมู่นี้ผมกูไปแล้วเนาะ ไปต่อไปครับ เอ๊ะหลังนี้คือเป็นจังซี่เนาะ คือเป็นเงียบๆเนาะพี่น้อง แม่นหนูสิมีตัวเดียวหมู่บ้านอีหลีนี่บ่
บึ้งเด้อบัว
เอ้อบ่ซูนเลยครับพี่น้อง
เงียบอยู่
ว้าขวยไหลไปนี่
บึ้งเงินบึ้งบึ้งบึ้ง
ครับ บ่ซูนบ่ติงเลยครับ โอ้ บ่ติงคิงเลยพี่น้อง นี่ นี่ครับพี่น้อง เนี่ยผมใส่บ่วงนี่เห็นบ่นี่ มันเลียนเลียนออกจากหูนี่แหละเลียนไปปุ๊บเข้าหูนี่ปุ๊บ มันเป็นนางนางแนมหน้าผมอยู่ในควยนะครับเนี่ยเมื่อกี้ผมยืนอยู่หั่น นี่หูมัน เห็นบ่เนาะ นี่แหละ มันนั่งอยู่หน้าหูไหมนั่งแนมหน้าผมอยู่ไหมพี่น้องโอ้ย ผมบ่มิด อันนี้ซื้อดอกวะ เอาหนังสติ๊กมาเนาะ เป็นไหนพี่มันคือเลียนหลอดไปเด้
ที่บ้านจะตาข้างหูวะ
เนี่ย โอ้ตำเกือบทุกหลังรถพี่น้องครับ ผมก็จักสิใส่จังไดเนาะ ใส่จังไดก็ตำคือเก่าไหม
โอ้สามแยกงามเลยว่ะ
อาจารย์อยู่ว่าสามแยกงามเห็นว่าอาจารย์อยู่ว่าครับ
สามแยกวะ
เป็นไงครับอาจารย์อยู่
คืออยู่คืออยู่
อาจารย์อยู่ว่าคืออยู่ครับคืออยู่ แต่ตอนนี้ยังเงียบอยู่ครับพี่น้อง อันนี้บ่ต่ำครับ นั่นนั่นก็บ่ต่ำ อันนี้ก็ปกติครับ อันนี้ก็บ่ต่ำครับพี่น้อง แต่คลองมันอยู่ไสบ่แม่นผมเหยียบไปทั่วทีบแล้วบ่ อันนี้ก็บ่ต่ำครับพี่น้อง อันนี้จ๊ะเอ๋ บ่ต่ำครับ เออโอ้อันนี้ก็บ่ต่ำ จ๊ะเอ๋โอ้ยบ่ต่ำครับ บ่ต่ำเสย วะ มันเป็นแต่หนังโจโค เจ เค ดิเนาะ อันนี้เดี๋ยววะ บ่ต่ำครับ บ่ต่ำบ่ต่ำ หลังนั้นก็บ่ต่ำครับ หลังนี้ต่ำครับ เฮ้ยวะ ไปเองเดี๋ยววะ เออ ไปครับพี่น้อง บ่ได้ครับ ลูกมันครับอยู่หน้าหูรูปรูรูปรูอยู่ สิออกก็บ่ออกสิโผล่ก็บ่โผล่อยู่นั่นล่ะ ต้องรอลุ้นตอนที่สองครับ รอบดึกครับรอบดึก รอลุ้นครับพี่น้องว่ารอบดึกสิเป็นจั่งใด ไปครับ ไปครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับเห็นบ่เนาะ นี่สามทุ่มกว่าครับเกือบสี่ทุ่มแล้วครับไปครับ รอบดึกครับรอบดึกมื้อนี้ลมมันแรงครับผมก็เลย ออกมา หน่อย นี่ เอ้ยมื้อเช้า หน้าไข่อึ้งลึงอยู่นี่ละเพิ่น แต่บ่รู้ว่านี่สิเป็นจั่งใดเนาะครับ โอ้ย คือมิดแท้พี่น้องสงสัย ทางนี้มันสิตกมื้อเช้าหรอกวะนะ มิดจัดเลยครับ เสร็จแล้วหลังนี้ อ้าว บ่นี่ครับ บ่ติงครับหลังนี้ครับ เอ้ย อุ้ยลมหนาวครับมื้อนี้เย็นจ่อยๆเลยครับ มื้อนี้ <coughs> รอบดึกมาผู้เดียวครับ อาจารย์ดิว หิวนอนว่าซั่นครับหนีไปนอนแล้ว คือเอ้าคือมิดซีรีส์เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใด เป็นไงครับพี่น้อง โอ้ โอ้ย หนาว เอ๊ คือบ่ซูนบ่หยัง บ่ต่ำเด้พี่น้องเด้ เดี๋ยวไปทางพู้นก่อนเนาะ ไปพู้นปึ๊บเราค่อยอ้อมมาพี้บัด เออ อืม อิหยังกวกๆอยู่พู้นพี่น้อง แม่นเรียบร้อยแล้วบ่ เอ้า บ่วงหลังนี้ผมไปไสวะ โอ้ มัน โอ้ย พี่น้องเอ้ย หาจั่งว่าเนี่ย โคกๆอิหยังวะ โอ้ย พี่น้อง ว่าแม่นหนูถูกบัดนี้แท้มันแล่นเข้ารูคืน โอ้ อิหยังวะ หนูน้อย โอ้ย นี่พี่น้อง ของ ปองมันไปดีครับ เห็นบ่น้อพี่น้อง เอ้ย เสียบเลย นี่ละ โอ้ย ดินก็แข็งบัดทีนี้ ลงบ่ล่ะ เอาข้างย้อนผักบุ้งไว้นี่ละ เอาดิ ไปครับ หลังต่อไป มิด บ่ติง เบิ่งขวยคักเลยพี่น้องเอ้ย นี่หัวมัน ขวยของหลอกมานี่ โอ้ เอ้ย นี่บ่ติงจริงครับพี่น้อง โอ้ยหลังนี้ก็ซื่อๆอยู่แหมนี่คลองมัน อลอดอลอดไปนี่ครับ เขาแจคู่นี่ครับ นี่ บ่ติงครับ หลังนี้ บ่ติงครับ เออ นี่ไหนวะ ยังโคกๆถึงบนพี่น้อง เป็นได้ถือเป็นได้ถือเด้พี่น้องครับ ผมก็มีเห็นในหมู่นี้ละใส่ ตั้งแต่ใส่บ่วงมานี่ใส่ยากกว่าหมู่กว่าพวกเขา ตั้งแต่ใส่หม้องอื่นมานี่ก็ บ่ใส่ยากปานนี้ดอก หนูหน่อยนั่นเหรอครับพี่น้อง หนูหน่อยเป็นหนู ขี้กระปอดครับ หนูขี้กระปอด เบิ่งพี่น้องเบิ่งคลองมันครับ นี่ครับ โอ้โหด้วยผลครับ เฮ้ย สุดยอดครับเฮ้ยนี่หลังนี่เตะแล้ว มันเหรียญบ่วงผมแล้วครับพี่น้อง เอ้ยเดี๋ยวขออยากแต่งบ่วงครับ ไปแล้วครับพี่น้อง มิดซิลีครับโอ้ หนูหน่อยหนูน้อยมีแตลูกแอมันล่ะคือครับผมว่า นะครับกำลังยามกลับครับพี่น้อง โอ้ ผมว่าแนวไหนดอกเว้ย อืมมื้อเสาร์คือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย มันจะเป็นลักษณะนี้ นั่น บ่อติงคิงครับ โว้ย โอ้ ที่มันมันเนาะ มันเฮ็ดกล้วย อ้าย ไปแล้วครับพี่น้อง เมื่อบานนอนแล้วครับ มื้อเช้ามาลุ้นว่าสิเป็นยังไงครับผม สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ไปครับ ยามบ่วงครับผม ตอนนี้ก็เกือบหกโมงแล้วครับ มันยังมืดๆอยู่ครับหมอแบตก็บ่ได้เอามา จักสิเห็น หุงยามบ่พี่น้อง เออ หลังแรกบ่ติงครับ หลังสองก็บ่ติง หลังนี้ก็บ่ติง บ่ติงครับ เอ้ย บ่ติงครับเอ้ย สงสัย แถวนี้น่าสิเป็นตัวที่ได้ไป มื้อเช้านี่ครับ มื้อวานนี่เนาะ บ่ติงบ่หยังเลยทางนี้ บ่ติงครับพี่น้อง มิดจัดครับ อืม อู้ยังหนาวเลยครับพี่น้อง เฮ้ยหนาวหักหนาวเนี่ยครับผม อันนี้เซไปเซวะ โอ้ทางนี้นี่ครับ บ่ติงครับ คือมีเงียบปิดไปนี่เนาะ หลังนี้ โอ้ผมผมใส่ไปข้างในครับบ่ติงครับ ต่อไปครับต่อไป บ่ติง สิได้บ่เนาะพี่น้องเช้านี้ เงียบเสีย เฮ้ย เหยียบบ่วงพวกมุนเอเล่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว ถ้าบ่ได้นี่เรื่องนี้มันได้เจอกับผมแท้เดี๋ยวผม เอาทางไป ทางไปตายมาเลย มันได้เจอกับผมแท้ละ เดี๋ยวพี่น้องติดตามตอนแรกมั้งครับ ยังวะยังดิ้นๆ เดี๋ยวมันได้เจอกับผมแท้ นี่ครับใช่ยังไงกันตำ ตำบ่วงผมมุนเอเล่เลย อืม นี่ครับ อันนั้นมิดจัด หลังนี้ก็มิดครับผม หลังนี้ดิอ่าครับหลังนี้เรียบร้อยครับพี่น้อง นั่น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  ตัวบนใหญ่เด้อครับ ถูสีกับเมื่อวานนี่ครับนั่นนะจูดกูดเลยพี่น้อง ตัวพองงามนี่ครับพี่น้อง เอ้ยเรียบร้อยครับไผ่บอกนี่ หลังจากที่ตามตัวมาโดนครับ ไปครับเดี๋ยวให้ พันดิวครับ จับหางมันครับพันดิว ระวังดีๆครับนะครับ ผมห่วงแล้วพี่น้องเอ้ย เอาคิม นี่ครับ กวาดกวาดมันสูดิมันสูดิจานดิว นะครับขอหยัดเอาหนูแป๊บนึงครับน้อง บ่ติงครับเอ้ย หยังคือบ่ติงอ่ะก็เป็นในถือเป็นในถือครับพี่น้อง ได้ยินเสียงแมวบ่ครับพี่น้อง <laughs> แมวมันด่ากันครับโอ้ย คุณ ทางคุณ เออ อยากไรครับ เออ ด่ากัน โอ้ย ไปครับ เออเดี๋ยวผมแรกเจอผมเถอะ หนูมันหนาสิมีแค่ตัวสองตัวนะครับเพราะว่านี่เป็นตัวเมียครับ ได้ตัวเมียมาอีกครับ เมียสาว มันต้องมีตัวผู้ครับ ต้อง เอาอาวุธหนักมาใส่เลยครับบ่วงมันเล่นจนมุนเอเล่นะครับ
ดูยัง
ยังไปครับพยายามบ่วงของอาจารย์เดียวครับ อาจารย์เดียวครับโซ่หนูครับ นี่โอ้โหสุดยอด พวกหนูครับมันเรียนสิ เรียน
บอกเนี่ยเป็นบึงคล้องคล้อง
เป็นพวกหนูครับยามสองมามัน มันใน ถือกน้ำหมอกมันเลยเนี่ยเห็น เรียนเป็นพวก ไปครับ ไปเลยครับ
บ่ต่ำเนื้อ
บ่ต่ำครับ เป็นไงครับ
บ่ต่ำ
บ่ต่ำครับผม บ่ต่ำครับ ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยนะครับฝากติดตามครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ซ้ำนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ตัวเดียวอีกเช่นเคยครับผม นะครับ